เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA NMAX ABS นะครับผมปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะฮะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สีสวยๆเลยนะ สีเป็นสีเดิมนะครับ จากโรงงานเป็นสีดำด้านนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ คอนโซลยังดำๆเงาๆอยู่เลยนะฮะ ท่อเดิมนะ ชุดสีเดิมนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ คันนี้ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ใช้ทำงานได้ปกติเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะฮะ สวยๆเลย ใครที่กำลังมองหาออโต้นะครับผมขับขี่ใช้งานนะ แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ ขับดีขับสบายนะอ่ามีของแต่งมาให้ด้วยนะฮะ เป็นฝาปิดนะฮะ ตรงรุ่นเลยนะ NMAX นะครับผมสามารถเปิดปิดได้นะครับ ปกติเลยคันนี้สวยๆเลยนะฮะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม เครื่องข้างเดิมนะ ข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอน ระบบไฟติดครบนะครับ ร้านเรา service ไว้ให้หมดแล้วนะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะฮะ คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลยครับผม อ่า เครื่องเงียบๆเลยนะ คันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย